ผลลัพธ์เหล่านี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตที่ดีขึ้น 100%ครับ มันคือการที่คุณรู้สึกได้ถึงความก้าวหน้า ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน และการที่คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆ ด้านอย่างแท้จริง สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการจุดประกายความคิด วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ ที่จะมาช่วยจุดประกายชีวิตของคุณให้ดีขึ้นเป็นร้อยเท่า เพียงแค่ทำสิ่งนี้ทุกวัน ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่ผมรับรองว่าสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปนี้ ใครๆ ก็ทำได้ และเห็นผลลัพธ์ได้จริงแน่นอนครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตมันวนลูปเดิมๆ ตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านนอน แล้วก็วนไปแบบนี้ทุกวัน บางทีเราก็อยากเปลี่ยนตัวเอง อยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน หรือบางทีก็คิดว่าการจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ ต้องใช้เงินเยอะ ต้องพยายามมาก ผมขอบอกเลยว่าไม่จริงครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดมักจะเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ที่เราทำได้สม่ำเสมอในทุกวันต่างหากครับ อะไรคือสิ่งนี้ที่เราต้องทำทุกวัน เฉลยเลยนะครับ สิ่งนี้ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ การพัฒนาตัวเองในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับ ฟังดูเป็นนามธรรมไปหน่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะลงลึกในรายละเอียดกันว่าการพัฒนาตัวเองในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหมายถึงอะไรได้บ้าง และทำไมมันถึงสำคัญมากจนเราต้องทำทุกวัน ลองนึกภาพดูนะครับ สมมุติว่าคุณอยากเป็นคนที่มีสุขภาพดีขึ้น สิ่งที่คุณทำทุกวันอาจจะเป็นการเดิน 30 นาที หรือดื่มน้ำให้มากขึ้น หรือเข้านอนให้เร็วขึ้น เหล่านี้คือการพัฒนาตัวเองเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับ หรือถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษ สิ่งที่คุณทำทุกวันอาจจะเป็นการท่องศัพท์วันละ 5 คำ หรือฟังรายการเสียงภาษาอังกฤษวันละ 10 นาที นี่ก็คือการพัฒนาตัวเองเรื่องภาษา เห็นไหมครับว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลย แต่เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ผมขอย้ำคำว่าสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญ การทำแค่ครั้งเดียวไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ได้นาน แต่การทำซ้ำๆทุกวันต่างหากที่จะสร้างนิสัยที่ดี และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ความลับของชีวิตที่ดีขึ้นทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ทุกวันคำตอบง่ายมากเลยครับ เพราะมันคือพลังของผลทบต้นนั่นเองครับ ลองนึกถึงเรื่องการลงทุนนะครับ ถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนแล้วปล่อยให้มันงอกเงยไปเรื่อยๆ โดยมีดอกเบี้ยทบต้น ทุกวันนี้คุณจะเห็นเงินก้อนนั้นโตขึ้นอย่างมากมายใช่ไหมครับ การพัฒนาตัวเองก็เหมือนกันครับ การเรียนรู้เล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน การฝึกฝนทักษะเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน เมื่อผ่านไปหลายวัน หลายเดือน หลายปี สิ่งเหล่านั้นจะสะสมและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นความเก่งกาจ ความสามารถและนำไปสู่ความสำเร็จที่คุณคาดไม่ถึง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอ่านหนังสือวันละ 5 หน้าทุกวัน คุณจะอ่านได้ 300 หน้าใน 1 เดือน และ 3,650 หน้าใน 1 ปี นั่นเท่ากับคุณอ่านหนังสือจบไปหลายสิบเล่มเลยนะครับ คิดดูสิครับว่าความรู้ที่คุณจะได้รับมันมากมายขนาดไหน หรือถ้าคุณฝึกเล่นดนตรีวันละ 15 นาทีทุกวัน คุณก็จะค่อยๆ พัฒนาฝีมือจนสามารถเล่นเพลงยากๆ ได้อย่างคล่องแคล่ว นี่แหละครับคือพลังของผลทบต้น จะเริ่มต้นทำสิ่งนี้ทุกวันได้อย่างไร มาถึงคำถามสำคัญแล้วนะครับ แล้วเราจะเริ่มต้นทำสิ่งนี้ทุกวันได้อย่างไรให้ทำได้ยาวๆ ผมมี 5 ขั้นตอนง่ายๆ มาแนะนำครับ 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คุณอยากพัฒนาตัวเองเรื่องไหน สุขภาพ การเงิน ความรู้ ทักษะ ความสัมพันธ์ หรือจิตใจ เลือกมา 1-2 เรื่องที่คุณสนใจและอยากพัฒนาจริง ๆ นะครับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้ว่าต้องทำอะไร 2. กำหนดกิจกรรมที่ทำได้ง่ายและทำได้บ่อยๆ เมื่อได้เป้าหมายแล้วให้กำหนดกิจกรรมเล็ก ๆ ที่คุณจะทำในแต่ละวัน โดยกิจกรรมนั้นต้องทำได้ง่าย ไม่ต้องใช้เวลานาน และทำได้อย่างสม่ำเสมอ ลองใช้หลักการน้อยแต่มากนะครับ เช่น ถ้าอยากสุขภาพดีอาจจะเริ่มด้วยการเดิน 15 นาทีต่อวัน แทนที่จะบอกว่าต้องไปวิ่งมาราธอน หรือถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษ อาจจะเริ่มด้วยการฟังรายการเสียง 5 นาทีต่อวัน แทนที่จะบอกว่าต้องท่องศัพท์วันละ100คำ 3. จัดเวลาและสร้างกิจวัตรกำหนดเวลาที่แน่นอนที่คุณจะทำกิจกรรมนั้นในแต่ละวัน การจัดเวลาจะช่วยให้คุณมีวินัยและทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เช่น ตื่นเช้ามาดื่มน้ำก่อนเป็นอันแรก หรือก่อนนอนอ่านหนังสือ 10 หน้า การมีกิจวัตรที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณทำสิ่งนั้นได้โดยไม่ต้องคิดมาก 4. ติดตามความก้าวหน้าและให้รางวัลตัวเอง การติดตามความก้าวหน้าจะช่วยให้คุณเห็นว่าตัวเอง พัฒนาไปถึงไหนแล้ว และเป็นกำลังใจให้คุณทำต่อไปได้ ลองใช้แอปพลิเคชัน สมุดบันทึก หรือปฏิทิน เพื่อดูว่าคุณทำกิจกรรมนั้นได้กี่วันแล้ว และเมื่อทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เช่น ครบ 7 วัน หรือครบ 30 วัน ก็ให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ กับตัวเอง เพื่อเป็นการกระตุ้นและสร้างกำลังใจ เช่น ดูหนังที่ชอบสักเรื่อง หรือซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ให้ตัวเอง 5. อดทนและยืดหยุ่น การสร้างนิสัยใหม่ต้องใช้เวลาและความอดทน บางวันคุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ หรือบางวันคุณอาจจะลืมทำไปบ้าง ไม่เป็นไรครับ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจ ให้เริ่มต้นใหม่ในวันถัดไปทันที และเรียนรู้จากความผิดพลาด การยืดหยุ่นและให้อภัยตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณไปต่อได้ ตัวอย่างกิจกรรมทำสิ่งนี้ทุกวันที่คุณทำได้ทันที เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ผมขอยกตัวอย่างกิจกรรมทำสิ่งนี้ทุกวันที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีในแต่ละด้านนะครับ เรื่องสุขภาพ ดื่มน้ำสะอาด 8 แก้วต่อวัน เดิน 15-30 นาทีต่อวัน นอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมง กินผักผลไม้ทุกมื้อ ยืดเส้นยืดสาย 5 นาทีตอนเช้า เรื่องการเงิน จดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน เก็บเงิน 10-20 บาทต่อวัน อ่านบทความเกี่ยวกับการลงทุนวันละ 1 บทความ ทบทวนแผนการเงินทุกสัปดาห์ เรื่องความรู้และทักษะ อ่านหนังสือ 10 หน้าต่อวัน เรียนคอร์สออนไลน์วันละ 15 นาที ฟังรายการเสียงหรือดูวิดีโอความรู้วันละ 10 นาที ฝึกภาษาต่างประเทศ 5-10 นาทีต่อวัน เช่น ท่องศัพท์ หรือฟังเพลง เรื่องจิตใจและความสุข ฝึกสมาธิ 5-10 นาทีต่อวัน เขียนบันทึกประจำวันสั้นๆ ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ 10-15 นาที คุยกับคนที่คุณรักอย่างน้อยวันละ1ครั้ง เห็นไหมครับว่ากิจกรรมเหล่านี้ไม่ได้ใช้เวลามากมาย ไม่ได้ใช้เงินทองมากมาย แต่ถ้าคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้น 100% ได้อย่างไร การทำสิ่งนี้ทุกวันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่หมายถึงว่าในแต่ละวันคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าทีละเล็กทีละน้อย และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมองย้อนกลับมา และพบว่าคุณมาไกลกว่าที่คุณคิดไว้มากครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุณจะรู้สึกสดชื่น มีพลังงานมากขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้น ไม่ป่วยง่าย และมีรูปร่างที่ดีขึ้น ถ้าคุณอ่านหนังสือทุกวัน คุณจะมีความรู้กว้างขวางขึ้น มีมุมมองที่หลากหลายขึ้น สามารถคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ถ้าคุณฝึกภาษาทุกวัน คุณจะสื่อสารได้คล่องแคล่วขึ้น มีโอกาสในการทำงานและการเดินทางมากขึ้น ถ้าคุณฝึกสมาธิทุกวัน คุณจะมีความนิ่งสงบมากขึ้น จัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ผลลัพธ์เหล่านี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตที่ดีขึ้น 100% ครับ มันคือการที่คุณรู้สึกได้ถึงความก้าวหน้า ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน และการที่คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆ ด้านอย่างแท้จริง สรุปและกำลังใจครับ คุณผู้ฟังครับ การจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ได้เริ่มจากการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากการลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ในทุกวันต่างหากครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังของผลทบต้น และเริ่มต้นทำสิ่งนี้ทุกวันตั้งแต่วันนี้นะครับ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีเวลาเยอะ ไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย ๆ แต่ทำมันทุกวันนะครับ ทุกย่างก้าวเล็ก ๆ ที่คุณทำในวันนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขกับการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน และขอให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเป็นร้อยเท่าอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ สำหรับวันนี้รายการจุดประกายความคิด ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสร้างแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ในครั้งหน้า และพบกันใหม่ สวัสดีครับ